สวัสดีวันศุกร์ที่ 30 ตุลาคม พ.ศ. 2568 นะครับ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับผมนายฮ้อย ทีมงานพ่ออำนวยนะครับ จะมาเปิดราคาวัวนะลูกค้าวันนี้นะครับ เป็นวัวที่เพิ่งเข้า มาใหม่นะครับ ชุดนี้เป็นวัวไทยนะครับ เป็นวัวไทยพื้นเมืองเรานี่นะครับ ชุดนี้ มีทั้งหมด <coughs> 30 กว่าชีวิตนะวัวยกฝูงมานะลูกค้าชุดนี้นะครับ ซื้อยกฝูงเข้ามาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดราคากันนะครับวันนี้ แล้วก็ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณ FC จากทางเมืองกาญนะลูกค้าเป็นลูกค้าประจำเลยเจ้านี้นะครับ ที่มาปิดไปทั้งหมด 28 ตัวนะลูกค้า 20 ตัว 1 ชุด แล้วก็ 8 ตัว 1 ชุด จะเป็นวัวติดท้อง 1 ชุดนะก็น่าจะเอาไปเป็นสายเนื้อ 20 ตัวนะลูกค้าเป็นวัวไทยพื้นเมืองนี่แหละครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดราคาวัวเล็กกันก่อนเลยลูกค้า เป็นวัวเล็กต่ำหมื่นนะวันนี้มีทั้งหมด 10 ตัวนี่ เลี้ยงรอดแล้วนะครับ รุ่นนี้นะครับเนี่ยเป็นเพศผู้น่าจะ 2 ตัวนะ อายุประมาณก็ไม่ต่ำ5 เดือนนะครับลูกค้านี่5 เดือนผ่านนะ แบบนี้ก็ประมาณ6 เดือนแล้วเนี่ยแบบนี้เนี่ย1 2เนี่ยนะครับ จะมีตัวนี้เนี่ย นี่ที่จะเล็กกว่าเพื่อนนะจะอายุน้อยกว่าเพื่อน สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ รุ่นนี้ <coughs> ใครมองหาวัวเล็กเอาไปพัฒนาสายพันธุ์ หรือว่าเอาไปตั้งฝูงมาเอาไปได้เลยชุดนี้ 10 ตัว เพศผู้ 2 ตัว เราจะเปิดในราคาตัวละ 4,200 บาทนะครับ นี่ นะครับ ติดเล่ๆด้วยนะ ลูกค้าชุดนี้นะครับ ติดออกเป็นเล่นะ เป็นนี่นะครับนี่นะครับ สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับ พยาธิวัคซีนพร้อมเลยลูกค้าโน่นจะไปละไปลงไปหาฝูง นี่นะครับนู่นนะครับ แม่เขาอยู่ฝั่งนู้นนะลูกค้านี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู แม่เขาทีหลังนะครับ ที่ขายแล้วนะครับ นี่นะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4นะครับ5 6นะครับ7นะครับ8 9 10 ตัวเนี่ยมีตัวขาวย่อมกับเพื่อนนิดนึงตัวนี้เนี่ย นี่นะครับ ถ้าชอบหรือถูกใจก็ โทรมาได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ 091 นะครับ 8600697 นะครับ หรือว่า จะมาเที่ยวมาชมหน้าฟาร์มก็ได้เลยนะครับ ตั้ง GPS มาที่หน้าโรงพยาบาลกงไกรลาดเลยนะลูกค้า แล้วก็ add ไลน์ก็เบอร์นี้เลยนะครับนี่ เมมชื่อผมไว้นายฮ้อยแล้วไลน์จะเด้งอัตโนมัตินะครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวเลยลูกค้าเอ้ย แล้วก็จะไปดูเป็นวัวเพศผู้นี่นะครับ เป็นเพศผู้อายุปีกว่านะครับ รุ่นนี้ <coughs> มีทั้งหมด 8 ตัวลูกค้า นี่นะครับ เป็นวัวยกซุ้มมานั่นแหละนะครับ แต่ก็คัดออกมานะครับ ชุดนี้ อุ๊บ นี่นะครับชุดนี้มีทั้งหมด8ตัว ถ่ายฟันหมดแล้วนะครับลูกค้านี่อายุประมาณปีกว่า2ปีขึ้นนะนี่นะครับ นี่มีดำอ่อนกว่าเพื่อนตัวสีกาแฟนี่ครับน่าจะอ่อน นี่นะครับ ถ้าลูกค้าจะเอา10ตัวก็ได้นะรุ่นนี้ เดี๋ยวผมก็จะ ซื้อรอไม่ให้เนี่ยแต่ชุดนี้มี8แล้วเนี่ย ตัวละ 8,200 นี่นะครับ 8,200 บาทถ้วนนี่นะครับ สำหรับท่านใด สามารถจะเอาไปขุนก็ได้นะแบบนี้นะครับเอาไปขุนเป็น สายเนื้อทางภาคอีสานได้เลยนะครับอายุดีนะครับเนี่ยขุนก็ประมาณ2เดือนนะครับก็เป็นเนื้อได้แล้วนะครับสมบูรณ์ดีนะครับนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะทำพยาธิวัคซีนให้เลยนะครับรุ่นนี้นี่นะครับ นี่นะครับอายุดีนะครับเขาโผล่ทุกตัวนะครับนี่สมบูรณ์ดีทุกตัวนะครับ รุ่นนี้รถกระบะก็น่าจะใส่กันอยู่ที่8 ถึง 9ตัวนะ10ตัวไม่น่าจะได้นะครับลูกค้านี่นะครับ ดูกันชัดๆนะ นี่นะครับ2นะครับ ไป3ตัวนี้นี่ครับ4ตัวนี้นะครับ4นะครับ5ตัวนี้6นะครับ6ก็นี่7 8ไอ้คู่ดำนี่นะครับ2 4 6 7ตัว อ๋อมี7ตัวนะลูกค้านี่ครับมี7ทั้งหมด7นะครับ ดูเอานะครับ มีทั้งหมด7ตัวนะลูกค้า นี่ เดี๋ยวหาเพิ่มให้ได้1รถกระบะเลยชุดนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นคู่แม่ลูกลูกแรกนะครับแบบนี้ 8,500 นะครับเป็นลูกเพศผู้นี่นะครับนี่ลูกเขา 8,500 บาทนะครับ ลูกเพศผู้ นี่ลูกแรกเลยเดี๋ยวเราไปดูวัวที่ปิดการขายกันเลยนะครับ เรามาดูวัวที่ปิดการขาย ในชุดนี้นะครับมีทั้งหมด28ตัวนะลูกค้ามีทั้งหมด2ชุด2รุ่น2ราคานะครับลูกค้า1ชุด20ตัว1ราคาแล้วก็8ตัว1ชุด อีก1ราคานะครับ8ตัวส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัวติดท้องนะลูกค้านมลงแล้วเห็นชัดเจนด้วยนะครับลูกค้า ต้องขอขอบคุณ FC จากเมืองกาญนะครับนี่เจ้านี้ เอาไป ขึ้นรถวันที่3นะครับลูกค้าขนส่งโดยรถ น้ำเมธนะครับโควินขนส่งนะครับนี่เอาไปหลายเที่ยวแล้วนะครับลูกค้าเจ้านี้นะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าอยู่อำเภออะไรนะครับลืมนะครับแต่ ว่า ถือว่าเป็นลูกค้ากันประจำเลยก็ว่าได้นะครับนี่ต้องขอขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวไปดูชุด8ตัวกันก่อนนะลูกค้าไล่ให้ดูนะครับนี่เขาจะอยู่กันในหมู่ของเขาเลย8ตัว นี่นะครับ1นะครับเป็นวัวสาว2นะครับนี่ดูนมนะครับลูกค้า นี่3ตัวนี้นี่นะครับท้องป่องๆอ่างๆนะครับ4ตัวนี้เนี่ยอีกไม่เกินอาทิตย์คลอดแน่นอนนะครับตัวนี้ นี่นะครับ 5นะครับนี่ก็ คลอดกันมาตามติดๆนะครับ6นี่นะครับ7นะครับนี่นะครับเขาจะมี8ตัวนะลูกค้า1 2 4 6 7 2 4 2 4 6 8นี่นะครับนี่อยู่ในซุ้มของเขาเลยฝูงของเขาพอดีเนี่ยเขาจะอยู่ของเขา เป็นส่วนตัวของเขานะครับ8ตัวนี่นะครับ1นะครับ2นะครับ3นะครับ4ตัวริมนู่นนะครับ5ตัวนี้ นี่นะครับ6ไอ้ขอบตาดำนะครับ7นะครับ8นี่ตัวนี้ใกล้คลอดแล้วนะครับนี่ ชุดนี้8ตัวนะครับตัวละ 8,000 กว่าบาทนะครับนี่เราขอสงวนราคานิดนึงนะครับ ตัวละไม่ถึง 9,000 นะลูกค้าชุดนี้8ตัวเป็นวัวติดท้องนี่นะครับ นี่ดูเอานะลูกค้าถ้าลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้ก็โทรหาผมได้เลยนะครับผมจะ จัดการหาไว้ให้นะลูกค้าเป็นวัวท้องที่ว่าใกล้คลอดแล้วนะครับ นี่ อ่างๆป่องๆเลยนะครับนี่แบบนี้นมลงแล้วนะครับชัดเจนมากนะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ20ตัวนะลูกค้านี่เราจะไล่ดูกันนะครับอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ20ตัว นี่ ไปนี่นะครับนี่ดูนะครับอ้วนดีนะครับสมบูรณ์ดีครับวัวชุดนี้นะครับลูกค้านี่นะครับ ไปลูกไป นี่ จะเป็นวัวนาง2ตัวนะลูกค้าที่อยู่ในชุดเขาตัวนี้ และตัวนี้นี่นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่นี่นะครับ นี่ ไป นี่นะครับ21ตัวทั้งตัวนี้นะครับตัวนี้แถมเนี่ย เป็นลูกเพศเมียด้วยแถมเข้าไปนะครับทั้งหมด21ตัวนะครับแม่20ตัวชุดนี้ ปิดไปในราคาตัวละไม่ถึง 7,000 นะลูกค้า20ตัวแถม1ตัวนะลูกค้าไป นี่สวยๆอ้วนๆสดๆนะครับ นี่เลย ลูกค้าท่านใดสนใจแบบนี้ก็โทรมาได้เลยนะครับ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วนะครับลูกค้า นี่นะครับส่วนใหญ่ก็ จะเป็นวัวอ้วนนะครับนี่ วัวติดเนื้อนะครับนี่ นะครับสมบูรณ์ดีนะครับ นี่นะครับ ไปลงไป นี่ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเป็นชุดคู่แม่ลูกกันนะลูกค้าแล้วก็เป็นวัวเล็กต่ำหมื่นอีกหนึ่งชุดนะครับอยู่คนละคอกนะครับมีทั้งลูกผสมแล้วก็เป็นวัวพื้นเมืองนะครับเดี๋ยวเราไปดูแม่ลูกกันก่อนเลยครับ เรามาดูชุดนี้กันก่อนนะครับเป็นชุดคู่แม่ลูกซื้อ2ได้3นะครับติดท้องนี่นะครับ มีทั้งหมด6โครมนะครับเป็นลูกเพศเมียทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะครับไปดูคู่นี้ก่อนเลยคู่นี้ลูกแดงนะเดี๋ยวจะบอกราคานะครับ แบบนี้ซื้อ2ได้3นะลูกค้านี่นะครับ1คู่ แล้วก็ไอ้คู่นี้เป็นพื้นเมืองนะครับติดโบส ชุดนี้เป็นวัวฝูงนะลูกค้าอาจจะโทรมนิดนึงนะครับเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาเลี้ยงไว้ดีนะครับแม่ติดท้องแล้วนะนี่นะครับ2คู่ นะครับ แล้วก็3นี่ นะครับ3แม่ตัวเหลืองนะครับลูกออกตัวสี หม่นๆนะครับนี่นะครับแต่หัวเหลืองครับอนาคตก็สีจะแบบแม่เขานะครับแบบนี้ เราซื้อวัวนะครับสังเกตดูที่หัวบนของเขานะครับถ้า ออกสีอะไรนะครับโตขึ้นเขาจะเป็นสีแบบนั้นนะครับนี่ หัวออกเป็นแดงๆเหลืองๆครับโตขึ้นก็จะแดงเหลืองนะครับผัดขนไปนะครับ3คู่นะครับ เราดูกันใจเย็นๆนะครับสี่คู่นี้นะครับนี่ สี่คู่นี้ตัวเหลืองแม่เขาตัวนี้นี่นะครับ โครงสร้างดีนะลูกค้าวัวชุดนี้นะครับสูงยาวดีนะครับแต่ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงนะครับฉีดยาพยาธิบำรุงก็ ใช้ได้แล้วนะครับนี่ฉีดยาพยาธิบำรุงไปเจอหญ้าดีเข้าก็อ้วนสดสมบูรณ์นะครับผิวเขายังสดใสนะครับ นี่ตัวนี้นะครับนี่แม่เขาตัวนี้ลูกเขาตัวเล็กแบบนี้ อาจจะยังไม่ท้องนะแม่นะครับนี่6ตัวนี้นี่นะครับ นี่นะครับแบบนี้ก็แม่เขาทับไปแล้วเนี่ยลูกออกเดือนกว่านะครับแบบนี้แม่เขา ทับแล้วนะ มีคู่เดียวนะครับที่ว่าแม่เขายังไม่ได้ทับนะครับหรือว่ายังไม่ติดท้องส่วนที่เหลือซื้อ2ได้3 5คู่ เราจะเปิดกันในราคาคู่ละ 12,500 นะครับสวยๆสดๆนะครับ พยาธิวัคซีนแล้วก็สวมสะพายพร้อมเลยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดให้สวมสะพายก็จะสวมให้พร้อมเลยนะครับ นี่นะครับ <coughs> ตัวนี้ก็อ่างดีนะครับสีแดงดีด้วย วัวอายุ ได้ลูกก็2ตัวนะครับไม่เกินนะครับตัวนี้ก็ประมาณ ในท้องตัวที่3นะครับตัวนี้ แบบนี้น่าจะลูกแรกในท้องก็ตัวที่2นะครับ <coughs> แบบนี้ก็เหมือนกันนะครับเนี่ย สวยสดทุกคู่นะครับสมบูรณ์ทุกคู่เลย ไป นี่นะครับ ส่วนเรื่องการกินนี่ไม่ต้องห่วงลูกค้านี่นะครับขนาดฟางแล้วเนี่ย กินไปแล้วไม่ต่ำ10 ก้อนนะเนี่ย นะครับ นี่นะครับสนใจก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับชุดนี้ สำหรับชุดตั้งฝูงนะครับเอาพ่อพันธุ์คุมฝูงสัก1ตัวนะลูกค้า แล้วก็เอาไปปล่อยได้เลยนะครับไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะครับวัวชุดนี้นะครับฉีดยาพยาธิวัคซีน บำรุงปล่อยได้เลยนะครับเลี้ยงง่ายนะครับกินง่ายแล้วก็อ้วนไวนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันชุดปิดท้ายรายการนะครับเป็น ชุดพื้นเมืองนะครับไปครับ นี่นะครับเรามาดูชุดปิดท้ายรายการนะครับ ลูกค้าเราจะคัดเป็นโซนๆไปนะครับ ส่วนวัวแม่ก็อยู่กับวัวแม่นะครับ ส่วนวัวรุ่นก็จะอยู่กับวัวรุ่นนะครับ เพราะว่าจะไม่ได้โดนรังแกกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างคือว่า ผมจะ <coughs> เวลาถ่ายคลิปก็จะง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะ ให้ลูกค้าดูได้สะดวกขึ้นด้วยนะครับ นี่ ดูกันก่อนเลยชุดนี้นะครับ นี่ ไอตัวติดเล่นะ1นะครับ ไป เล่น่าจะมี1คู่นะ อันนี้มีหลายราคาลูกค้า2ตัวนี้ 11,500 เล่หัวโล้นนะครับ2ตัว 11,500 นะครับ แล้วก็เป็นลูกผสมติดบาร์มันแดงตัวนี้ 7,500 นี่ ขอลายนิดๆนะครับ 7,500 นี่ตัวนี้นะลูกค้า ส่วนรุ่นนี้มี1นะครับ เป็นลูกผสม2นะครับ รุ่นนี้น่าจะมีเป็น10นะครับ2แล้วไป3นี่4ตัวผู้นี่โหจะมีตำหนินิดนะครับตัวผู้นะครับ4แล้ว4ตัวนี้5นะครับ6นะครับเราดูกันชัดๆ7นะครับ8 9 10 10ตัวผู้นะครับโหจะมีตำหนินิดนึงเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับ ตัวละ 4,700 นะครับ10ตัวนะลูกค้า <coughs> 10ตัวนะลูกค้าดูกันชัดๆอีกที นี่นะครับ1นะครับไป2ตัวนี้ติดลูกผสมนะครับ3ตัวผู้นะครับ ตัวนี้ไม่ใช่นะครับตัวนี้ไม่ได้นับไปครับหางไม่ดีนะครับนี่อนาคตหางขาดตัวนี้ ไป นี่4ตัวแดงนะครับ5นะครับนี่6 7 8นะครับ9 10ตัวลูกค้าชุดนี้ 4,700 มาเอาไปได้เลยนะครับชุดตั้งฝูงอายุก็ประมาณ7เดือนขึ้นนะครับ 7-8 เดือนนะลูกค้าแต่จะมีไอ้ตัวนี้อายุจะอ่อนกว่าเพื่อนเพราะเป็นลูกผสมเนี่ยไอ้ตัวหูยาวเนี่ย แต่อนาคตดีเนี่ยตัวนี้นะครับนี่นะครับ อายุจะอ่อนกว่าเพื่อนแต่ก็เลี้ยงรอดแล้วนะครับวัวรุ่นนี้นะครับ มีไอ้เพศผู้นี่หูเป็น บี้นะครับหูมันอาจจะเป็นตั้งแต่เด็กนะครับตัวนี้ไม่เอาไปก็ได้นะครับลูกค้าราคาก็ยังร้องอยู่นะครับมา พูดมาคุยกันโทรมาปรึกษากันได้นะครับรักเท่าไหร่ชอบเท่าไหร่ก็ มาว่ากันได้เลยนะครับที่หน้าคอกหรือว่าทางไลน์ก็ได้นะครับมาคุยกันได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าราคานี่ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับไม่ใช่ขึ้นอยู่กับผู้ขายนะครับลูกค้านี่ถ้าถูกใจกันก็แบ่งปันกันให้ได้นะครับผมไม่ยากอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ <coughs> เลี้ยงรอดแล้วนะลูกค้ามีหญ้ามีฟางก็ เลี้ยงได้แล้วนะครับนี่ ไป สมบูรณ์แข็งแรงนะครับไป ไป ไป นี่นะครับ นี่ไปตัวนี้ไม่ได้ขายนะครับตัวนี้สภาพไม่ดีนะครับเลยไม่ให้ไปต้องเลี้ยงไว้ก่อนอนาคตหางขาดนะครับตัวนี้ สำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ FC จากทุกภาคนะครับที่ติดตามผมและก็อุดหนุนผมเป็นประจำนะครับ แล้วต่อไปคลิปหน้าผมก็จะ มาลงกันอีกนะครับในวันที่ ประมาณ 4-5 นะครับจะมีวัวเข้าใหม่นะครับเป็นวัวพื้นเมืองนะครับ30 ตัวนะลูกค้าเดี๋ยวเราจะมาลง และเปิดราคากันน่าจะประมาณวันที่ 5 นะลูกค้าถึงจะเปิดราคากันได้นะครับต้องคัดก่อนนะครับเป็นชุดเป็นชุดไปนะครับ ลูกค้าจะได้ดูแบบชัดเจนนะครับนี่ สำหรับวันนี้ผมนายฮ้อยทีมงานพ่ออำนวยนะครับขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครับ2อฟาร์มนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ